บอลจะเข้าประตู บอลเหยียบเส้น ของประตูไปแล้วโดนสกัดออกนะครับไม่เป็นประตู อ้าวคำตะกร้าบุกขึ้นมาอีกแล้วครับเบอร์เจ็ดให้เบอร์แปดเบอร์แปดว่าไง โอ้ ไอริน อ้าวส่งทีเด็ดเข้ามาแล้วครับธนวัน อ่าส่งทีเด็ดเข้ามาแล้ว ยิงลูกนี้
Is home. This is Malaysian hospitality.
In this Chasing Incredible
อ่าธนวันธนวันควบบอลขึ้นมาไม่ผ่านคำตะกร้าธนวันคำตะกร้า
Is Alan
คำตะกร้าหลบหนึ่งคำตะกร้าส่งให้เพื่อนไม่ผ่านธนวัน หาเบอร์สิบเอ็ดของคำตะกร้ายิงลูกนี้โอ้ผู้รักษาประตูรับไม่ได้ นะครับ ธนวันเตะบอลโดดขึ้นมามาหาเบอร์สี่ของธนวัน อ่าเล็กแอบมาแล้วครับธนวันสกัดบอลไม่ผ่านหาเบอร์สี่ แม่ อ่า อ่าว่าไงครับเบอร์คำตะกร้าเบอร์สิบอ่าเล่นบอลสั้นนะครับส่งให้เพื่อน อ่าในแดนตัวเองตอนนี้ก็ถือว่าพอพอแล้วครับขึ้นมาครองบอลอ่ากินเวลาไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ตอนนี้ธนวันก็บุกวิ่งบอลที่จะเบอร์สิบนะครับคำตะกร้าโอ้ผู้รักษาประตูรับไม่ได้ลูกนี้ ผู้รักษาประตูเตะขึ้นมา อ่ามาฝั่งของคำตะกร้าเลยนะครับ อ่าว่าไงครับธนวันลูกนี้หนึ่งหนึ่งว่าไงผ่านไม่ผ่านผ่านไม่ผ่านผ่านไม่ผ่านครับไม่ผ่านเบอร์สิบของคำตะกร้าโดนธนวันตัดสกัดบอลไปได้ คำตะกร้าคำตะกร้ายังได้บอลอยู่ในแดนของตัวเอง อ่า อ้าวเป็นลูกแฮนด์บอลนะครับ ตะกร้า ไม่ผ่านธนวันธนวันกระชากบอลเข้ามาลบหนึ่งลบสอง ขึ้นมาแผงสามเลยนะครับธนวันแต่ไม่ผ่านคำตะกร้า คำตะกร้าธนวันคำตะกร้าธนวัน คำตะกร้าเบอร์สิบเอ็ดว่าไงกระชากบอลลบหนึ่งลบสองโอ้โห คำตะกร้าว่าไงยังได้บอลอยู่ในแดนกลางส่งมาให้สามสิบเอ็ดยิงลูกนี้ว่าไง ผ่านไม่ผ่านคำตะกร้าธนวันธนวันธนวันจะขึ้นเร็วแล้วครับตอนนี้ไม่ผ่านคำตะกร้า คำตากล้า อ้าวหมดเวลาในการแข่งขันนะครับในครึ่งเวลาหลังผลการแข่งนะครับ อ่าขอเสียงปรบมือให้นักกีฬาสองทีมเลยครับ โอ้เก่งเก่งเก่งนะครับอยู่ในโซนเดียวกันนะครับอ่า ไม่เป็นไรนะครับแพ้ชนะไม่เป็นไรนะครับ อ่ารู้แพ้รู้ชนะ รู้อภัยนะครับมีน้ำใจเป็นนักกีฬาอันนี้คือสิ่งสำคัญนะครับอ่า เราเห็นเด็กได้มีสนามเล่นสนามแข่งเราก็ภูมิใจนะครับคนที่เป็น โค้ชนะครับอ่า คู่ต่อไปนะครับน้องพอกน้อยนะครับคู่ต่อไป มาดามยุ้ยเจอกับน้องพอกน้อย